เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy
การที่จะเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับผมได้ผลลัพธ์อะไรบ้างนะครับ
อืม
มันคุ้มไหมสำหรับเวลาที่เราจะเสียกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ
ครับ
ผมเองนะครับอดีตเนี่ยครับเป็นอดีตเป็นวิศวกรนะเคยทำงานประจำมาก่อนนะพี่เชษฐ์ครับ
ครับผม
วิศวกรสมัยก่อนเนี่ยต้องหน้าตาดีนะครับเรียนเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
อืมใช่ confirm
ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความฝันนะฝันตั้งแต่เด็กๆก็คืออยากที่บ้านผมเนี่ยคุณแม่เป็นชาวนานะครับก็อยากจะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงชีวิตนะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนรอบข้างด้วยนะครับตอนนั้นก็ อาชีพเดียวที่มองเห็นก็คือต้องเป็นวิศวกรให้ได้นะครับก็เลยตัดสินใจเรียนแล้วก็เป็นวิศวกรนะครับตอนที่เป็นวิศวกรเนี่ยนะครับเป็นงานที่ดีอยู่แล้วนะผมย้ำว่างานประจำที่ผมทำอยู่เนี่ยเป็นงานที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ฟังโฆษณาบ่อยนะพี่เชษฐ์ที่เขาบอกว่าเวลาเป็นชีวิตเป็นของคุณใช้ซะพี่เชษฐ์เคยฟังโฆษณานี้ไหม
ครับ ใช่
นะชีวิตเป็นของคุณใช้ซะนะครับผมลองคิดว่าชีวิตผมเนี่ยเป็นของผมมาทั้งชีวิตเลยครับ
<laughs> ครับ อ่า
จนวันหนึ่งนะครับเงินเดือนก้อนแรกของผมนี่ออกตอนนั้นรับเงินเดือนอยู่ 40,000 กว่านะครับรวมคอมมิชชั่นรวมอะไรแล้ว
ครับ
40,000 กว่าบาทนะครับ เงินเดือนก้อนนั้นนะทำให้ผมรู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยไม่ใช่ของผมนะพี่เชษฐ์ นะครับ
อืม
ชีวิตของผมเนี่ยที่เรียนรู้ว่าเป็นของผมเนี่ยนะครับก็เป็นชีวิตของใครบางคนที่จ่ายเงินเดือนให้กับเรานะครับ
อืม
เงินเดือนในวันนั้นเนี่ย 40,000 กว่าเนี่ยเหมือนกับ เรียกว่าซื้อชีวิตผมไปทั้งชีวิตเลยนะ ครับ
อ่าฮะครับ
ก็เลยมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในชีวิตนะครับมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมองเห็นรูปนี้นะ ที่นอนอยู่ในเตียงคนไข้ก็คือเป็นคุณแม่ผมนะครับ เชื่อว่าในชีวิตนี้นะครับคุณแม่ของผมเนี่ยป่วยหนัก3
ครับ
ครั้งครับในชีวิตป่วยหนักแบบเข้าโรงพยาบาลกระทันหันนะครับ
ครับ อืมครับผม
2ใน 3 ครั้งเนี่ยป่วยหนักในขณะที่ผมทำงานประจำอยู่
ครับ
แล้วสิ่งที่เศร้าใจที่สุดก็คือในวันที่ทำงานประจำพอรู้ว่าแม่ป่วยทางบ้านนะโทรมาคือผมตอนนั้นอยู่กรุงเทพนะครับแม่ก็อยู่ที่ชุมพรผมเป็นคนชุมพรนะครับที่บ้านโทรมาบอกตอนนี้แม่ป่วยหนักมากนะครับสิ่งแรกที่ผมต้องทำคือผมต้องโทรไปลางานนะครับเชื่อไหม2
ครับ
ใน 3 ครั้งที่ผมโทรไปลางานนะครับไม่สามารถกลับไปอยู่กับแม่ได้ในวันที่แม่ป่วย
อืม
เพราะที่ทำงานให้เลือกเลยระหว่างกลับไปอยู่กับบ้านกลับไปอยู่ที่บ้านกับอยู่ที่บริษัทนะครับอยู่แบบถาวรนะเลือกแบบไหนเขาพูดแบบนี้เลยนะ
โอ้ครับ
นะครับดังนั้นนะครับหลายๆท่านเนี่ยมองหา เขาเรียกว่าอิสรภาพเรื่องเวลาเนาะนะครับคำว่าอิสรภาพเรื่องเวลาเนี่ยสำหรับหลาย
ครับ
ๆ ท่านอาจจะเป็นมองว่าเราได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวไปเที่ยวไปอิสรภาพอยากไปไหนก็ไปใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แต่สำหรับผมนะครับผมไม่เคยคิดเรื่องอิสรภาพเรื่องเวลาเลยไม่จำเป็นต้องมีอิสรภาพเรื่องเวลาจนวันหนึ่งที่แม่ผมป่วยเนี่ยผมว่าชีวิตผมเนี่ยต้องมีอิสรภาพเรื่องเวลานะครับ
ครับผม
สิ่งแรกที่ผมได้จากธุรกิจเครือข่ายคือวันที่ผมเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายนะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่แม่ผมป่วยหนักมากๆแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเชื่อไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมก็คือผมไม่ต้องไปลาใครเลยพี่เชษฐ์
อืม
พอรู้ว่าแม่ป่วยปุ๊บเนี่ยผมก็สามารถเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยเพื่อไปเยี่ยมแม่ได้เลย
ครับผม
ทันทีวันนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคำว่าอิสรภาพเรื่องเวลาของผมก็คือผมมีเวลาให้คนที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตครับพี่เชษฐ์
ครับผม
นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านในห้องนี้เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วบ้างนะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยตอบโจทย์เรื่องนี้กับผมแบบชัดเจนเลย นะครับที่สองก็คือนะครับสิ่งที่ผมจดจำมาทั้งชีวิตคือคำดูถูกของใครบางคนนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับมีเพื่อนรุ่นพี่นะครับ คนนี้เขารวยมากนะตอนนั้นผมยังทำงานประจำอยู่นะครับเขารวยมากๆพี่เชษฐ์
ครับ
นะครับเป็นรุ่นพี่นะครับเขาก็นั่งถามผมคำถามหนึ่งเขาบอกว่าเดีย นะครับ เขาใช้คำพูดแรงๆนิดนึงนะ เดียรู้ไหม
อ่าฮะ
ว่ารถบนถนนเนี่ยมีกี่คัน พี่เชษฐ์รู้ไหมครับว่ารถบนถนนมีกี่คัน
ครับ อืมไม่รู้ได้เลยว่ามันมีกี่คัน
ผมก็บอกไม่รู้นะครับเขาก็ถามผมว่ามีสักคันหนึ่งไหมที่เป็นชื่อมึงจริงๆ
ครับ เออแรงนะ <chuckles> ครับ
แรงมากๆเลยคำถามนั้นทำให้ผมสะอึกเลยนะ
ครับ
เขาก็บอกผมว่าบ้านเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีบ้านเป็นล้านล้านหลังนะและมีหลังที่สวยมากๆเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่มีสักหลังหนึ่งไหมที่มันเป็นชื่อมึงคือเราสามารถเป็นคือไม่ได้อยู่กับไฟแนนซ์ไม่อยู่กับ
ครับ อืมอืมครับ
อะไรนะเขาเรียกว่าไปกู้มาซื้ออะไรแบบนี้เป็นชื่อเราเนี่ยครับ
ครับผม
นะครับวันนั้นผมจำได้เลยนะครับวันนี้ก็เลยผมเลยบอกว่ามีเครื่องมือที่เรียกว่าถ้าผมทำงานประจำต่อนะครับคงไม่มีโอกาสนะ เรียกว่าแก้คำดูถูกของเพื่อนคนนั้นแน่นอนนะครับ
ครับ
ผมเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายนะครับก็ผมให้ดูอันนี้นะครับเป็นใบทวิ50ของผมนะครับ
อ่าฮะ
ใบที่ว่าทวิ50คือหลายคนก็เอารายได้มาโชว์นะมีรายได้เท่านี้เท่านี้นะครับหลายคนก็เอ้ยเป็นไปได้จริงหรือเปล่าผมก็เลยเอาใบทวิ50คือใบที่เสียภาษีของผมให้ดูเลยนะครับในหนึ่งครั้งที่ผมทำธุรกิจเครือข่ายนะผมเคยมี
ครับ
รายได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็จ่ายภาษีปีหนึ่งนะครับมากกว่า1ล้านบาท ปีละ1ล้านบาทนะเกิน1ล้านบาทด้วยซ้ำพี่เชษฐ์
อืมครับ
ผมก็เคยไปถามกลับไปถามแม่ว่าแม่ครับ ในครอบครัวของเราในตระกูลทินกรเนี่ยมีใครบ้างไหมที่เคยจ่ายภาษีปีละ1ล้านบาท แม่บอกยังไม่เคยมีเลยสิ่งที่ผมอยากรู้ต่อคือแม่ครับในตำบลที่ผมอยู่เนี่ยในตำบลวังไผ่เนี่ยนะครับมีใครเคยจ่ายภาษีปีละล้านบ้างแม่บอกคงไม่มีเอาแบบรายได้ปีละล้านเองยังยากเลยนะครับ
อ่าฮะ อืม ครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่ผมสะใจก็คือผมเองเป็นหนึ่งในคนในประเทศไทยนะครับที่สามารถจ่ายภาษีปีหนึ่งมากกว่า1ล้านบาทจากธุรกิจเครือข่ายได้นะครับไม่ต้องถามว่ามีรายได้เท่าไหร่นะแต่ผมจ่ายภาษีมากกว่าล้านบาทต่อปีนะครับแล้วก็ผมอยากจะบอกถ้ารุ่นพี่นะครับเสียดายนะครับรุ่นพี่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะครับอยากจะบอกว่า
ครับ ครับ
รุ่นพี่ครับวันนี้ไม่ต้องถามเรื่องรายได้ผมนะผมจ่ายภาษีปีละล้านครับพี่นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับอันนี้สะใจมากเลยนะครับ
สะใจยอดเยี่ยมครับอ่า
แล้วผมก็อย่างอีกอย่างหนึ่งผมได้สุขภาพของผมคืนนะครับจากธุรกิจนี้นะครับเมื่อก่อนทำงานประจำเนี่ยนะครับผมตื่นตี
อืม ครับ
5นะครับเข้างาน8 โมงเลิกงาน5 โมงถึงบ้าน3 ทุ่มนอนเที่ยงคืนตี 5ตื่น8 โมงเข้า5 โมงเย็นเลิกถึงบ้าน3 ทุ่มนอนเที่ยงคืนนี่คือชีวิตผมนะครับ
ครับ
ในตอนที่สมัยทำงานประจำไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเลยพิเชษ นะครับ
อืม
ก็ปล่อยตัวเองแบบนี้เลยนะครับก็ อย่างที่เมื่อกี้พี่ดอกรักฟังพี่ดอกรักนะไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะครับเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายสิ่งหนึ่งที่ผมได้ก็คือผมได้อยู่ในธุรกิจที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆครับที่เข้ามาดูแลสุขภาพสองก็คือผมมีเวลาที่ได้ออกกำลังกายได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับวันนี้ผมได้สุขภาพคืนจากการทำธุรกิจนี้นะครับอันนี้ชัดเจนมากๆนะครับ
ครับ
before after พี่เชษ
ครับผม ครับผม
นะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้คือได้เรียกว่าท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับจากธุรกิจเครือข่ายนะครับมีอยู่ทริปหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆคือจริงๆแล้วผมไปตอนนี้น่าจะมากกว่า30กว่าประเทศนะทั่วโลกนะครับจากธุรกิจเครือข่ายนะครับมีทริปหนึ่งที่ประทับใจมากคือได้ไปล่องเรือลำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
ซึ่งสิ่งที่ประทับใจมากๆคือในเรือลำนี้ครับยุโรปเต็มลำเลยครับพี่เชษฐ์
อืม ครับผม
และเป็นยุโรปเนี่ยวัยเกษียณหมายถึงว่าเขาเก็บเงินมาทั้งชีวิตนะครับเพื่อจะไปทริปนี้นะครับ แต่ผมเนี่ยนะครับยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับแล้วก็สามารถไปทริปนี้แบบฟรีๆได้นะครับนี่คือ
อืม
ผลลัพธ์จากการทำธุรกิจเครือข่ายของผมนะครับอีกสักเรื่องนึงนะครับก็คือได้รับการยอมรับนะครับผมเองเนี่ยนะครับคุณแม่เป็นชาวนานะครับ
ครับผม
ไม่จบการศึกษาเลยนะครับแต่ดีข้อดีของคุณแม่คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนดีแล้วก็ขยันมากๆนะครับ
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งในรูปถ่ายใบนี้ก็คือจริงๆไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ที่บ้านนะครับผมที่บ้านผมไม่เคยมีมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
ที่บ้านผมสมัยเด็กๆเนี่ยมีส้วมหลุมนะครับพี่เชษฐ์รู้จักส้วมหลุมนะ
อืม ครับ ใช่รู้จักครับ
อันนี้ลำบากขนาดนั้นนะครับมีมอเตอร์ไซค์ข้างบ้านก็ซื้อมาเนี่ยรูปนี้เป็นรูปที่ไปขอให้เขาถ่ายให้นะครับ
ครับ
เป็นการคือสัมผัสมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆในวันนั้นอ่ะพี่เชษฐ์อะไรเงี้ย
ครับ
จนขนาดที่เรียนจบม.3 มาที่บ้านยังไม่มีมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งลำบากขนาดนั้นเลย นะครับ
อา
ผมไม่เชื่อว่าถ้าเราอยู่ในสภาพนั้นแล้วก็มีโอกาสเติบโตได้ขนาดนี้นะครับถ้าไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายนะครับในวันที่ผมเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายนะครับอันนี้ได้มีโอกาสได้รับรางวัลนะครับเขาเรียกว่า
ครับ
Golden Globe Business Award 2022 นะครับเป็นสุดยอดมาตรฐานผู้บริหารและแบรนด์ระดับโลกนะครับอันนี้ถ้าผมไม่ได้ทำธุรกิจเครือข่ายวันนี้ผมก็ยัง เรียกว่าการยอมรับยังไม่เกิดขึ้นขนาดนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมได้นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออันนี้ผมว่าผมโชคดีมากๆที่ผมเลือกธุรกิจเครือข่ายให้กับลูกผม
ครับผม
คือไม่ได้เลือกให้ตัวเองนะครับผมเลือกให้ลูกผมก็คือผมมองมาถึงอนาคตของลูกครับ
ครับผม
คือถ้าผมไปทำธุรกิจอย่างอื่นนะแล้วเติบโตขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าลูกเขาจะ เข้ามาสานต่อได้หรือเปล่าแต่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลูกสามารถเข้ามารับผลประโยชน์จากที่ผมสร้างไว้โดยที่อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจเครือข่ายที่ผมทำก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูชัดๆอย่างนี้ทุกท่านครับผมเข้ามาทำธุรกิจ The Star Richy นะครับก็ใช้เวลาตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักเดือนนิดๆนะครับ
ครับผม
ก็ปัจจุบันนะมีองค์กรอยู่นะครับประมาณสักประมาณ 2,000 กว่ารหัสแล้วครับพี่เชษฐ์เดือนกว่า
อืมครับผมครับผม
นะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าในปีหน้าเนี่ยผมจะมีองค์กรเนี่ยเติบโตนะครับหลายแสนรหัสแน่นอน
ครับผม
นะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าองค์กรเติบโตแบบนี้นะครับการจะมีรายได้เดือนหนึ่งหลักล้านบาทต่อเดือนเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยแล้วก็เป้าหมายผมจริงๆนะก็คือวันที่21กันยายนนะครับ2570 อีก5ปีข้างหน้าเนี่ยผมจะมีรายได้จากธุรกิจนี้นะครับเดือนละ10ล้านบาทอย่างแน่นอนจากการเติบโตในตอนนี้ผมมั่นใจว่าเป็นไปได้นะครับเมื่อมั่นใจว่าเป็นไปได้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าอีก5ปีหรือ10ปีข้างหน้าเนี่ยผมจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมมั่นใจอย่างนึงคือมรดกที่ผมสร้างไว้ในตอนนี้นะครับจะส่งต่อให้ลูกได้อย่างแน่นอนนะครับองค์กรที่ผมสร้างไว้นะครับลูกจะรับช่วงต่อและรายได้นั้นจะรับช่วงต่ออย่างแน่นอนนะครับทุกท่านครับไอ้คำว่า10ล้านบาทต่อเดือนเนี่ยนะครับผมไม่ได้พูดเวอร์นะผมขออนุญาตแชร์อย่างนี้แล้วกันนะครับทุกท่านนะครับตามแผนการตลาดของอัพมนูที่พูดเมื่อกี้เลยนะครับผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับที่เริ่มต้นธุรกิจนี้ด้วยการทำ3เริ่มต้นครับพี่เชษครับ
ครับผม ครับ
ทำ3เริ่มต้นคือ1เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์2คือผมเข้าฟังก์ชันเรียนรู้ตั้งแต่มีรอบประชุมมาผมไม่เคยมีรอบประชุมไหนที่ผมขาดเลยนะผมเข้าทุกรอบประชุมเลย
ครับ
นะครับ3คือผมก็แนะนำไซส์3กว่า3ที่จริงแล้วตอนนี้ผมแนะนำเยอะกว่านั้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เราจ่ายคอมมิชชั่นมาแล้ว4ครั้งครับพี่เชษฐ์บริษัทเดอะสตาร์ริชี่นะตั้งแต่วันที่20ครั้งแรก25แล้วก็31แล้วก็วันที่5
ครับ
4 ครั้งเนี่ยผมรับรายได้ไปแล้ว
ครับ
80,000 กว่าบาทเฉลี่ยแล้วนะครับต่อ1รอบเนี่ยเฉลี่ยแล้วรอบละประมาณ 20,000 นิดๆนะครับก็คือทุก5 วันอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งเริ่มต้นนะครับทำไมผมถึงกล้าประกาศเดือนละ10ล้านบาทนะครับและผมอยากจะประกาศต่อหน้าทุกคนนะครับ81คนในห้องนี้ด้วยว่าผมจะมีรายได้10ล้านบาทต่อเดือนในอีก5ปีข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับทำไมผมกล้าประกาศครับผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายนะครับแล้วเชื่อไหมว่าผมใช้เวลาเดือนแรกเนี่ยในการทำธุรกิจนั้นนะมีรายได้ไป10,000
อืมครับผม ครับ
กว่าบาทครับพี่เชษฐ์
อืมครับผม
แต่จุดเริ่มต้น10,000 กว่าบาทในเดือนแรกเนี่ยทำให้ผมมีรายได้นะครับบางเดือน 600,000 700,000 บาทด้วยซ้ำไปนะครับก็เฉลี่ยแล้วประมาณอย่างรูปร่างเนี่ยประมาณ2เดือนล้านนะครับที่ผมรับจากธุรกิจนั้นนะครับจากการเริ่มต้นแค่เดือนแรก10,000
ครับ
กว่าบาทแค่นั้นเองนะ
ครับ
และวิเชษว่าถ้าผมทำธุรกิจ The Star Richy และแผนการตลาดง่ายแบบนี้ผลิตภัณฑ์ง่ายแบบนี้แล้วองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับเดือนแรกผมสามารถรับรายได้แต่แสนบาทเลยเนี่ยนะครับพี่เชษว่าอีก5ปีผมจะรับรายได้เดือนละ10ล้านเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้แน่นอนครับ
เป็นไปได้แน่นอนทุกท่านครับทุกท่านในห้องนี้สามารถไปได้ถึงเดือนละ10ล้านอย่างแน่นอนนะครับจากธุรกิจนี้นะครับสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตประกาศเป้าหมายตัวเองอีกครั้งนึงนะครับเป้าหมายของผมคือวันที่21กันยายน
ใช่
2570 นะครับอีก 5 ปีข้างหน้าผมจะเป็น Crown Diamond Star ในธุรกิจ The Star Richy มีรายได้เดือนละ 10 ล้านบาทต่อเดือนอย่างแน่นอนครับสำหรับคืนนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ